คลิปนี้เป็นเรื่องของมวลอะตอมเฉลี่ยนะคะ ก็คือเอ่อมวลอะตอมมาปกติเราทวนทวนเรื่องเก่าอีกแล้วนะ <laughs> มวลอะตอมใช่ไหมก็คือมวลของอะตอมหนึ่งอะตอมเนี่ยมันจะเท่ากับเลขมวลใช่ปะ คูณกับ หนึ่งจุดหกหก คูณ สิบ ยกกำลังลบ ยี่สิบสี่ กรัมนะคะ ก็คือถ้าใครไม่รู้ก็ไปดูเรื่องมวลอะตอมก่อนแล้วกันเนาะ แต่ในธรรมชาติเราเนี่ยธาตุธาตุหนึ่งเช่นไฮโดรเจนอย่างเงี้ยเราก็จะมีไฮโดรเจนที่มีหนึ่งโปรตอน แล้วก็ไม่มีนิวตรอนด้วยใช่ป่ะแล้วก็มีไฮโดรเจนที่มีหนึ่งนิวตรอน กับหนึ่งโปรตอนใช่ไหม ใช่ป่ะ แล้วมันก็มี ที่มีสองนิวตรอนด้วยแบบเนี้ยเราเรียกว่ามันเป็นไอโซโทปกันเพราะว่ามันมีจำนวนโปรตอนเท่ากันใช่ไหมพอจำนวนโปรตอนเท่ากันเนี่ยมันก็คือเป็นธาตุเดียวกันถูกปะคะ เออแต่ว่าไอเลขมวลเนี่ยมันดันไม่เท่ากันถูกไหม เราจะหามวลอะตอมจากตัวไหนล่ะตัวนี้ตัวนี้หรือตัวนี้มันก็ไม่ได้ใช่ไหมเราก็เลยต้องเอามาเฉลี่ยกัน ทีนี้เราก็จะต้องไปดูว่าในธรรมชาติเขามี ไอโซโทปพวกเนี้ยแต่ละอันน่ะเท่าไหร่ใช่ป่ะแล้วก็เอามาหาค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยแบบที่หาก็เป็นแบบคณิตคณิตศาสตร์เลยก็คือมีแบบการแจกแจงความถี่แบบนั้นนะคะ แต่ถ้าเราอยากเขียนเป็นสูตรก็ให้สูตรไปก่อน มวลอะตอม เฉลี่ยใช่ป่ะ อุ้ย ก็คือเราจะเอาแต่ละไอโซโทปเนี่ย คูณกับ เปอร์เซ็นต์ที่มีในธรรมชาติแล้วก็มาบวกกันใช่ไหมแล้วก็เขียนเป็นซิกมาเนาะก็เป็นผลรวม เราเอาอ่า มวลใช่ไหม <laughs> เราเอามวลอะตอม คูณกับอะไรนะ คูณกับเปอร์เซ็นต์ที่พบในธรรมชาตินะคะ มีเท่าไหร่ก็เอาคูณไปนี่พอเราคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมเราก็ต้องหารด้วย n ถูกปะ n นะเปอร์เซ็นต์มันก็คือหนึ่งร้อยนี่คือสูตรที่เราใช้ปกติ ยกตัวอย่างเช่นอะสมมุติว่าเรามีอันเนี้ยตัวนี้แหละนะสามตัวแต่เรามีพบเยอะสุดเลยอันนี้ อืมเก้าสิบแปดละกันอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งโดยประมาณมั่วๆเอานะคะ ถ้าอยากรู้ของจริงมีเท่าไหร่ก็ไปหาเองนะคะ อ่ะมาคิดดีกว่า มวลอะตอม เฉลี่ยถ้าเราตั้งแบบเป็นสูตรแบบนี้ใช่ปะเราก็จะได้ว่าเราเอาตัวที่หนึ่งก็คือ มวลหนึ่งใช่ไหมคูณกับเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบแปดเอามาบวกตัวที่สอง ก็คือมีมวลสองคูณกับหนึ่งถูกไหมแล้วก็เอามาบวกกับตัวที่สามก็คือมีมวลสามบวกกับหนึ่งก็ถ้ามีหลายไอโซโทปก็บวกไปเรื่อยๆใช่ปะแล้วสุดท้ายแล้วทั้งหมดนี้ก็หารด้วยหนึ่งร้อย เราก็จะได้เป็น เก้าสิบแปดบวกสองบวกสามใช่ไหมคะ ก็เป็นเท่าไหร่อ่ะหนึ่งร้อย ร้อยสาม โอ้อย่าลืมส่วนหนึ่งร้อยด้วยนะ ร้อยสามส่วน หนึ่งร้อย ก็จะได้เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม นะมวลอะตอมเฉลี่ยเนี้ยเราก็จะเห็นอยู่ในตารางธาตุที่มันเป็นเลขจุดๆทศนิยมเยอะๆ เพราะว่าเขาเฉลี่ยมาในแต่ละไอโซโทปที่เราพบในธรรมชาตินะคะ แต่โดยปกติแล้วโจทย์เนี่ยมันก็จะมีออกแบบ ออกแบบให้หาไอโซโทปแล้วก็มีก็คือให้มวลอะตอมมา เช่น เช่นสมมติว่ามีธาตุ X ละกันเอ่อมีสองไอโซโทปเอ่มเป็น x เท่าไหร่ดี x ห้าสิบกับ x ห้าสิบสองแล้วกันนะคะ โดยธรรมชาติเนี่ย พบเท่าไหร่ไม่รู้แหละแต่ละอัน แต่ว่ามีมวลอะตอมเฉลี่ยอุสเท่ากับ อืม ห้าสิบจุดสอง ไม่รู้คิดเลขยากกว่านะเอาไปมั่วไปก่อน ทีนี้เราจะทำยังไงในเมื่อเราไม่รู้ว่ามันมีกี่ไอโซโทปใช่ปะอันนี้เป็นมวลอะตอม อุ๊ย ขอโทษโทษโทษ อันนี้เป็นมวลอะตอมเฉลี่ยใช่ไหม แล้วก็มาตั้งฝั่งมวลอะตอมเฉลี่ย ห้าสิบสอง เท่ากับสูตรเดิมนะคะ ก็คือเอา e เลขมวลนะ คูณกับเปอร์เซ็นต์ใช่ปะซึ่งเราไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เราสมมติให้เป็น x แต่เปอร์เซ็นต์อ่ะมันต้องเต็มร้อยถูกไหม อีกตัวหนึ่งถ้าเรามีแค่สองอ่ะ ตัวหนึ่งเป็น x ไปแล้ว อีกตัวหนึ่งเราจะกำหนดเป็น y ก็ได้ แต่ถ้า x บวก y อ่ะมันก็ต้องเท่ากับหนึ่งร้อยถูกปะเพราะว่าเต็มมันหนึ่งร้อยทีนี้เรากำหนดเป็นแบบหนึ่งร้อยลบ x ไปเลยแล้วกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายถูกปะตัวหนึ่งใช้ไปละ x อีกที่เหลือก็คือหนึ่งร้อยลบ x พอทั้งหมดมันเต็มหนึ่งร้อยใช่ป่ะเราก็หารด้วยหนึ่งร้อยด้วย ทีนี้เรามีหนึ่งตัวแปรเราแก้ได้อยู่ละอ่ะเริ่มต้นก็คือย้ายหนึ่งร้อยไปใช่ป่ะ ก็จะได้ อุ้ย โทษทีค่ะ ห้าสิบสอง ศูนย์ศูนย์ถูกไหม เท่ากับอันนี้ ห้าสิบ x บวกกับอันนี้ย้ายเข้าไปก็เป็น อุ๊ย ขอโทษ ห้าสิบจุดสอง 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 โอเค แล้วเอออะ ห้าสิบสองศูนย์ใช่ปะคูณหนึ่งร้อย อันนี้เป็นห้าศูนย์ศูนย์ลบด้วย ห้าสิบสอง x ถูกไหม อันนี้เป็นบวกอยู่ก็ย้ายไปลบใช่ปะก็จะได้เป็น ห้าศูนย์สองศูนย์ ลบ ห้าสองศูนย์ศูนย์ เท่ากับ ห้าสิบ x ลบ ห้าสิบสอง x อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะได้ลบ สอง x ถูกไหม ฝั่งนี้ลบกัน สองร้อยลบยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบไหม ใช่ปะทีนี้ติดลบด้วย อ่า เราก็ย้ายไป x เดียวเท่ากับลบหนึ่งร้อยแปดสิบส่วนลบสองอ่ะก็ตัดไปใช่ป่ะ ก็เหลือ เก้าสิบ ถูกป่ะ x ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไอโซโทปอันนี้ถูกป่ะ x อ่ะก็คือ ห้าสิบ เนี่ยมีอยู่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นไอโซโทปอีกอันหนึ่งต้องมีเท่าไหร่คะ มีอยู่หนึ่งยังมีอยู่สิบเปอร์เซ็นต์อะบวกกันต้องได้หนึ่งร้อยก็ มีประมาณนี้แหละ โจทย์พลิกแพลงได้ไม่เยอะ เรื่องนี้ก็จะมีประมาณนี้แหละค่ะ